เลขเด็ด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก เจ๊ฟองเบียร์แจกไม่กัก เลขสวยชอบเป็นพิเศษ สองตัว สามตัวมาครบ เจ๊ฟองเบียร์แจกให้ไม่กัก เลขสองตัวเลขสามตัวที่ชอบเป็นพิเศษ เลขเด็ด สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก นี้ คอหวยพลาดไม่ได้แล้ว เจ๊ฟองเบียร์ แปดแปดแปด เจ้าแม่หวยชื่อดัง เผยเลขที่ชอบเป็นพิเศษ เลขเด็ดในงวดนี้ ก่อนหวยออก สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ลองดูเผื่อรวยกับเขาบ้าง แฟนคลับขอเป็นเลขเด็ดเลขอั้น สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก เลยโดยเจ๊ฟองเบียร์ได้โพสต์เลขเด็ด รู้สึกชอบ เจ็ดสองห้า สองห้า เป็นพิเศษ ลองดูเผื่อจะรวยกับเขามั่ง ทั้งนี้หวยงวดนี้ออกตรงกับวันพฤหัสบดี ทางเราได้รวบรวมสถิติหวยวันพฤหัสมาฝากกัน เลขเด็ดเลขเด่น เลขออกซ้ำเช็คได้เลย สถิติหวยย้อนหลัง งวดวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด เลขท้ายสองตัว ห้าเจ็ด เลขหน้าสามตัว หกสี่สี่ ศูนย์แปดห้า เลขท้ายสามตัว แปดหนึ่งหก ห้าเก้าสองงวดวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกหนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์สองหก แปดห้าสาม เลขท้ายสองตัว สามหนึ่ง เลขหน้าสามตัว หนึ่งศูนย์หก เก้าสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัว หนึ่งแปดหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า งวดวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกศูนย์ รางวัลที่หนึ่งคือ สองสองเก้าหนึ่งหนึ่งหก เลขท้ายสองตัว หนึ่งสี่ เลขหน้าสามตัว สี่หกสี่ หนึ่งสองแปด เลขท้ายสามตัว เก้าห้าสาม สามเจ็ดห้า งวดวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ห้าห้า รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หกสี่แปด หกแปดสี่ เลขท้ายสองตัว หนึ่งแปด เลขท้ายสามตัว เก้าศูนย์หก สองหนึ่งหนึ่ง เลขหน้าสามตัว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สี่สองศูนย์ งวดวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ห้าศูนย์ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดหกเก้า เก้าสองห้า เลขท้ายสองตัว ห้าหก เลขท้ายสามตัว แปดเก้าสาม สองสามเก้า เลขหน้าสามตัว สองแปดเจ็ด แปดหกห้า อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ